ค่ะ
ก็เนาะหลายคน พัฒนาการดีขึ้นมาเรื่อยๆ ก็มาสเตอร์ก็ นะวันนี้เราได้ เป็นครั้งแรกเนาะที่เราพูดธรรมะแล้วก็ให้คนได้เข้ามา พูดคุยกันจริงๆจังๆกันสักทีหนึ่ง นั้น หลายๆคนก็ได้เข้าใจว่า ทำไม มาสเตอร์ถึงได้เน้นนะให้เรามาเข้าใจในเรื่องของรูปนามขันธ์ห้าเจ็บป่วยเนี่ย ก็รูปนามขันธ์ห้า หายเจ็บหายป่วยได้ก็เพราะรูปนามขันธ์ห้าเพราะว่า เรามันอยู่เนี่ยศาสนาพุทธเรามันมีเนี่ยรูปกับนามกายกับใจ นะ แล้วก็ทำดีเว้นชั่วทำจิตใจให้ขาวรอบทำจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใสไกลจากกิเลสตรงเนี้ย นะมันมีอยู่แค่นี้แต่ตอนที่ กระบวนการในการทำเนี่ยนะ มันก็แล้วแต่นะของใครของมันแต่ว่า สติมันเอาว่างเนี่ยมันจะเร็วมันจะไวเพราะว่า มันทำได้ตลอดทำได้ตลอด ทุกคนทำได้ตลอดและทุกคนที่มีรหัสด้วยนะ มันก็มี การเชื่อมสื่อสารระหว่างเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆของเราเยอะแยะมากมายมาสเตอร์ก็ทำไว้รองรับ พลังงานทุก ทุกเครื่องที่ทำงานเนี่ยมันก็สื่อสารกับเครื่องหมดเลยนะไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานเครื่องไหนก็แล้วแต่มันก็ต้องสื่อสารกับเครื่องทั้งนั้นเครื่องใหญ่เครื่องมันมีอยู่นะ มันเป็นการสื่อสารโยงใยกันไปหมดนั่นแหละ อันนี้ก็ การที่เราได้มีสติเป็นเอาว่างนะ แล้วถ้าเราใส่รหัสลงไปด้วยเนี่ยตรงเนี้ย มันมีพลังงานต่างมิติมากมาย ที่เกี่ยวกับการที่ทางธรรมด้วยทางโลกด้วย ทั้งทางโลกแล้วก็ทางโลก แล้วก็ทางธรรมธรรมชาติ เยอะแยะมากมายนะพลังงานที่เราจะนำไปใช้ได้ก็แล้วแต่ ใครจะโน้มนำไปแบบไหนนะแต่องค์ธรรมเรื่องของรูปนามขันธ์ห้านี้จำเป็น แล้วก็กฎธรรมชาติก็จำเป็นที่ต้องรู้นะแล้วก็ MSR ก็จำเป็นที่จะต้องMSR ให้เป็น MSR ให้เก่ง อย่างคุณอุดรนะ เขาเวลาคุณอุดรเขาไลฟ์ก็ไปฟังนะใครอยากจะเรื่องพลังชีวิตก็ต้องเก่งอีก เก่งเรื่องพลังชีวิต ก็ฟังไลฟ์คุณนกเรื่องกฎก็ไปฟังคุณวรรณาเรื่องรูปนามขันธ์ห้าก็ไปฟัง MM ใช่ไหม ถ้าใครที่ไลฟ์อีกก็นั่นแหละแล้วแต่ไลฟ์เรื่องอะไรก็คนนั้นนะ นั้น การที่ พูดไลฟ์ต่างๆก็เนี่ยมันจะอยู่แค่ถ้ามาสเตอร์พูดแบบนี้ก็พูดไลฟ์ตามนี้แค่นั้นเอง สมมติว่าเราไปพูดที่ สิ่งที่เรายังไม่ถึงหรือว่าสิ่งที่เรายัง ไม่รู้ หรือ เรารู้มาจากที่อื่นอย่างนี้มันอาจจะ แปลคนละความหมายกันได้ สมมุติว่าเราพูด กายกับใจอย่างนี้ กับรูปนามที่จริงแล้วกายใจรูปนามเนี่ยมาสเตอร์ก็จะพูดรวมๆใช่ไหม แต่ถ้าแปลกันจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราพูดถึงกายใจเนี่ยนะ เราจะพูดในลักษณะของ ธาตุ หกนะ ก็คือ ดินน้ำลมไฟอากาศธาตุวิญญาณธาตุเห็นไหม กาย มีอยู่ห้าธาตุก็คือ ดินน้ำลมไฟอากาศธาตุ ใจมีอยู่ธาตุเดียวเห็นไหมก็คือวิญญาณธาตุ เนี่ย มันมี ห้ากับหนึ่ง แต่ ถ้าเราพูดกับรูปนามอย่างนี้ก็กลายเป็นว่า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีอยู่ห้า อะไรอย่างเงี้ยนะประมาณเนี้ย แต่ที่จริงแล้วมัน พอมันรวมๆกันจริงๆแล้วมันก็เหมือนกันนะ แต่ว่าเขาอาจจะ สอนแตกต่างกันไปไงทีนี้พอเราเอามาผสมมารวมกันเข้าอันนี้มันไม่หมายถึงว่าเรื่องของรูปนามหรือว่าอายตนะ ธาตุหกอะไรต่างๆหรือว่ารูปกายใจอะไรเงี้ย อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่ สังขารนี่โอ้มันมีหลายตัวมากสังขารร่างกาย สังขารใน ปฏิจจ สังขารกายสังขารวจีสังขารมโนสังขารอีก แล้วก็สังคตะอสังคตะกับสังขารปรุงแต่ง ธรรมที่ปรุงแต่งได้ธรรมที่ มันมีสังขารเยอะแยะมากมายที่เอามาใช้ คำในธรรมะใช่ไหม บางทีเราก๊อปขันมาตรงนี้ สังขารมาใส่ขันธ์ห้า แล้วเอาสังขารตรงนั้นไปใส่ในปฏิจจะเอาสังขารเดี๋ยวมันจะวุ่นวาย ก็ดังนั้นมันก็เลยมาทำให้แคบขึ้นนะคนที่พูดขันธ์ห้าก็พูดขันธ์ห้าไป เนี่ยนะรูปนามขันธ์ห้าพูดองค์รวมเนี่ย MM ก็มีความชำนาญอยู่แล้วนะ คนที่พูดเรื่องของพลังงาน ก็ การพลังงาน เรื่องของการชดเชยทดแทนพลังงานเวลาที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยบางทีมัน เหมือนกับการที่ขาดความสมดุลขาดความที่ มันไม่เสถียรเนี่ยเราจะเอาอะไรไปชดเชยตรงที่มันไม่เสถียรอย่างเงี้ยนะ อย่างพลังชีวิตบางครั้งมันไม่เสถียรขึ้นมาพลังตรงนั้นมาชดเชยตรงนี้ตรงนี้ อย่างเงี้ยนะ มันเหมือนกับว่าเรา การประคองพลังเนี่ย เคยเห็นคนที่ เขา เอาไม้ยาวๆมาวางบนมือ แล้วมันก็ตั้งอยู่ได้เดี๋ยวเขาเดินไปเดินมาประคองเขาประคองได้ ลักษณะเป็นแบบนั้นมันมีการชดเชยมันชดเชยด้วย การไปทางซ้ายไปทางขวาถ้ามันจะล้มไปทางขวาเขาก็ชดเชยไปทางซ้ายเวลาเขาจะ ล้มไปทางซ้ายมันก็ชดเชยไปทางขวาถ้ามันจะล้มไปทางหลังเขาก็ถอยหลังพอมันจะล้มไปทางหน้าเขาก็ชดเชยดันไปข้างหน้าอะไรเงี้ยเขาก็จะประคองไม้พองไม้อะไรก็ได้นะวางอยู่บนแขน ไว้จะได้ตลอดเวลา พลังงานนี้มันก็จะสมดุลสมดุลสมดุลตลอดเวลาเนี่ย อันเนี้ย คนเนี้ยคนที่เข้าใจตรงนี้ก็จะเข้าใจเรื่องนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าใจตลอดแล้วสุดท้ายแล้วทุกคนก็จะเข้าใจหมดทุกเรื่องเลย การที่เราไปฟังคนนั้นไปฟังคนนี้ ฟังคุณอุดรฟังคน เอ็มสุดท้ายเอ็มไปฟังคุณอุดร ใครฟังใครฟังใครสุดท้ายทุกคนก็จะเข้าใจหมดทุกระบบ ก็จะดีงามนะคุณจะจำมีอะไรไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ ทุกอย่างดีงามเจ้าค่ะ อ่า เจ้าค่ะ
อันนั้นก็
นอบเจ้าค่ะ
โอ้22 นาฬิกาแล้วเดี๋ยวทุกคนจะ